พี่จุ๋มสวัสดีค่ะ เลิศไหม ชิคชิคนะ คูคูชิวชิว กางเกงยีนกับบูทหุ้มข้อ แล้วก็เสื้อเชิ้ตสีขาว พี่สุธาสินีเลิศ พี่แนนสวัสดีค่ะ เมื่อคืนหล่อมาก สวัสดีค่ะพี่นางน้อย <coughs> รอดูวันนี้รอดูวันนี้ เท่ไปอีกแบบ พี่หนูแบมสวัสดีค่ะ เพิ่งมาเลย เพิ่งมายังไม่ถึงนาที <coughs> ตื่นมาทำภารกิจ วันนี้เดี๋ยวซักผ้าค่ะ แม่แซมปั่น ซักชุดให้บอสนะคะ ปั่นชุดแสดงให้บอสนะคะ หล่อเสียงดีครบจบพี่จินตนาขึ้นน่ารักแท้ เมื่อคืนลูกชายหล่อมาก วันนี้เราเป็น feel ตัดอ้อยค่ะ เป็น เป็นชาวสวนสหรัฐอเมริกา เรามาดูกันว่าชาวสวนสหรัฐอเมริกาเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวนี้ผิวหน้าอุ้ยขอบคุณมากพี่ลาเต้ ใช่ดีขึ้นเยอะเลยเห็นไหมไอ้ ที่แม่บอกว่ามันจะมีริ้วรอยใช่ไหมมันมันลดลง เปลี่ยนเปลี่ยนทรงกางเกงยีนน้องใหม่นะคะ ค่อยๆค่อยๆดูไปสำหรับศิลแม่แม่ศิลปินท่านอื่นไม่ต้องน้อยใจนะ ค่อยๆดูลุกไปนะคะ แต่ช่วง ทำไมเพลงไปฟังน้องยูริ ร้องกินใจจนจริงๆ เซรั่มหน่อยจ้า อุ้ยได้เลยขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาอย่าสีฟัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน แม่แซม เพิ่ม แนวให้ทุกคนก่อนนะคะ เซรั่มเซอุ้ย เซรั่มหมด แม่เซรั่มหมดแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ยหนอ สวัสดีพี่เต้านะหนูอยากให้น้องเรียน acting ได้ยังได้เรียนอยู่แล้วนะคะหญิงเหลา หนู เอฟ ซี น้องยูริสวัสดีค่ะ แม่แซมเมื่อคืนนุชชัยฉลองพี่โสบอกบอสจะไปรับอ่า พี่ติ๊กไอจะไปรับรางวัลอ่ะบอสไม่ได้ไปเพราะว่า บอสจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วเสร็จงานวันพรุ่งนี้บอสต้องรีบบิน บอสต้องรีบบินกลับขอนแก่นค่ะเพราะว่า มีนัดคุยกับครูที่เขาทำโชว์และ production ของเรานะคะ ในช่วงค่ำเลยก็เลยไม่ทัน แต่จะเป็นเด็กๆเรานี่แหละค่ะเป็นลูกๆเรานี่แหละไปรับรางวัลแทนนะคะ ดีนะสั่งวันก่อนวันนี้มาส่งแล้วเซรั่มเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวแม่แซมมาปักหมุดอีกทีนึง พี่หนูแบมก็จะเป็นเซต baby ที่ขึ้นนั่นแหละค่ะยูริซีแกมลีโอนะคะเจ๊ไก่สวัสดีค่ะ เสียดายให้อ่านถ้าใครอยากได้เซรั่มรอแป๊บเด้อ ของหมดทุกคน เพิ่งมาเจ๊ไก่ ยูริไปรับรางวัลค่ะเดี๋ยวเสร็จจากลูกทุ่งสแควร์แล้วก็จะไปรับรางวัลต่อเลย พี่เบตตี้สวัสดีค่ะ โกกีอยู่ที่อ่าขอนแก่นนะคะเพราะว่ามัน มีภารกิจแล้วก็วันที่สามอ่ะวันพรุ่งนี้เรามีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์แล้วเราก็มี ที่ฟินแลนด์คาเฟ่ด้วยพร้อมกันเลยนะคะทุกคนในช่วงบ่าย อ๋อยี่สิบสี่นี้มาอยู่ค่ะกลับไปเคลียร์กับทางโรงเรียนแล้วไปเคลียร์กับทางกศนแล้ว นะคะเพราะมันเป็นงานสำคัญก็เลยต้องมาค่ะเจ๊ไก่ พรุ่งนี้โตเกียวกำลังตกตอนจริงๆอ่ะพรุ่งนี้โตเกียวที่ลูกทุ่งสแควร์จะเป็นตอนเที่ยง ถึงบ่ายแต่ทีเนี้ยก็เลย เขาอ่ะบอกมาบอกใหม่เหมือนแบบอยากให้ขึ้นช่วงเย็นแต่ช่วงเย็นอ่ะเราขึ้นไม่ได้แล้วไงเพราะว่าเราวางตารางไว้แล้วก็เลยกำลังเจรจาอยู่น่าจะเป็นช่วงบ่ายค่ะพี่ลักกี้สวัสดีค่ะ <laughs> เจ๊ไก่เลิกโตเกียวปังมากบอสตื่นแล้วบอสออกไปหาสิ่งฮิวใจนะคะเดี๋ยวบอสก็กลับมารอแป๊บ <laughs> บอสตื่นแล้วแม่แซมซักผ้าโอ้ยผ้าได้แล้วแป๊บนึงนะทุกคนฟรึบ แป๊บนึงนะคะ อัน ปั่นผ้าให้บอส ชุดเต้ย <laughs> นี่ไงทุกคนรู้ เป็นหลังบ้านทุกคนหลังบ้านก็จะมีสวนแต่ว่าให้ให้แม่บ้านเขาเข้ามาทำให้ทุกอาทิตย์อยู่ค่ะ แม่บ้านที่นี่เลิศอยู่ไม่ต้องกังวลเด้อ ดีอยู่ฝนบ่ตกโอ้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  เดี๋ยวตะกุกตะกักนิดนึงนะทุกคน โอเคแล้วก็ เมื่อคืนนี้ชุดหยางเมื่อคืนนี้เป็นนักศึกษา นักศึกษาปีหนึ่ง บักเลยวันนี้รอดูคอนเซปต์ตัดอ้อยจากเท็กซัสนะคะ แดดแรงมากวันนี้จริงๆพี่กุลธิดาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ บอสไปหาสิ่งที่ฮิวใจเดี๋ยวบอสก็กลับมาทุกคน ซักผ้าขาวแล้วก็ซักผ้าสี โอ้ สวัสดีค่ะพี่สุมนกาดูคลิปบอสกับยูริจนเจ็บท้องเมื่อคืนเลือดไหมทุกคนอยากหัวเนาะ บอส แม่แซมนั่งแต่งหน้าไปก็หัวไป ขอบคุณค่ะพี่แมม แม่แซมอยู่บ้านค่ะไอ้ บอสออกไปกับแม่เดี่ยวกับนัตตี้ ซักผ้าก็เลยไม่ได้ออกไปกับเขา <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่แซมเอ้ยเดี๋ยววันนี้ตอนลงไลฟ์แม่แซมโทรบอกให้เขาเติมสต็อกค่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามากดในช่องแม่แซม ด้อมแขนหน่อยแบบว่าอ่านไม่ทันเลย ด้อมแขนหน่อยอ่านบ่ทัน มาได้แล้ว อ่าน ด้อมน้องยูริอ่านไม่ทันเป็นด้อมแรกที่แม่แซมเข้าของศิลปินเลยทุกคน อ่านกับท่านน้ำเพลิน เอ้า โอ้ จะ สวัสดีค่ะป้าหน่อย ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่ติดตามใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แซมนะ มาเมาท์มอยการพูดคุยวันนี้เรามีอยู่หนึ่งงานที่อีสานลำเพลินเตาปูนนะทุกคน พี่ดาด้าสวัสดีค่ะ พี่จอยก็เข้าด้อมครั้งแรกใช่ไหม อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่บ้านรังสิต สวัสดีลูกตาลอภัสราด้วยนะ <laughs> แขนครูสอนเต้นมาพรุ่งนี้เริ่มซ้อมไม่ได้อ่าครูสอนเต้นอ่ะ จะมาคุยโปรเจกต์ทั้งหมด แล้วก็มาสรุปทั้งหมดในวันในวันพรุ่งนี้ทุกคน พี่เบตตี้น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ตอนเนี้ยเกาหลีอ่ะแม่แซมดูเพราะว่ามันต้องขอ เค อี ที เอ แล้วก็ขอนั้นอยู่ก็กำลังกำลังขออยู่ค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนจะได้ไปกับบอสกับลูกชายนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะทันไหมต้องรอดู เพราะตอนนี้มันเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วมันยากทุกคน วันนี้มาทันแล้วน่ารักมากยูริ ตอนนี้เด็กๆออกมาจากที่พักแล้ว ออกมาจากที่พักแล้วยูรินอนกับน้องเบนนะคะ แม่แซมกลับมานอนบ้านรังสิตอ่าพี่บุตรสวัสดีค่ะ พี่ศิริลักษณ์สวัสดีค่ะแม่สปอยหน่อยไปเกาหลี เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์และ เอฟ ซี ทั้งบอส ทั้ง เอฟ ซี ยูริและ เอฟ ซี โตเกียวจะฮิวใจและแบบรู้สึกว้าวเลย จริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นเลยนี่ สวัสดีพี่คิม สวัสดีพี่พรพรหมไปศิลปินมีแค่ยูริไปคนเดียว เกาหลี วันนี้ร้านคงเต็มใช่แล้ว พี่ครีมเดี๋ยวบอกอีกทีนึงว่าเป็นงานอะไรนะคะ อ่า สวัสดีพี่นิน่านะคะ พี่หนิง สวัสดีค่ะ พี่โบทพี่หญิง สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ พี่เบนทาชาอาจจะมากกว่าพรีเซนเตอร์ก็ได้ รอดูเลย <laughs> พี่กันปิยาสวัสดีค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นอยู่เด้เนาะหน้าแม่แซมดีขึ้นอยู่ เดือนนี้เห็นมีคิวทัวร์ต่างประเทศด้วย มีบาเลนค่ะ วันที่ยี่สิบห้าบอสไปบาเลน บอสกำลังออกไปหาสิ่งที่ฮิวใจเดี๋ยวกลับมาทุกคนก็ทราบเองเด้อ พี่ศิริลักษณ์รอดูคอนเซปต์ชุดวันนี้รอดูคืนนี้ เอาคือฮอนแถบนี้ รอดูชุดคืนนี้เด้อ ได้เลยค่ะพี่หญิงเอาให้ลูกชายอยู่อ่า น้องน้ำตาลอยู่ฟินคลับค่ะ น้องน้ำตาลไปช่วยดูแลเรื่องบัญชี ขอให้บอสนะคะดูช่วยบอสทำกิจการดูแลกิจการของบอสนะคะ เมื่อคืนหล่อเท่มากป้าหน่อยบอกขอบคุณค่ะ ใช้เซรั่มโตเกียวกับดานิกแอมพูคู่กันคือเลิศเลิศพี่คิมเลิศ คืนนี้เริ่มสตาร์ทตีหนึ่งทุกคนต้องสู้นะ ทุกคน ตอนหัวค่ำทุกคนนอนรอไว้ก่อนตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาตีหนึ่งมาสู้ไปกับเรา ไปเกาหลีทั้งที่ลูกชายจะได้ทรงผมเกาหลีกลับมาไหมเนาะ <laughs> พี่เหมียวบอก โตเกียวปังมากพี่ทองระดาขอบคุณนะคะแม่ตอนนี้แสบตามากเลยพี่เป็น <laughs> เป็นอะไรพี่ชาชาเกิดอะไรขึ้นหือ หน้าสวยหน้าใสขอบคุณค่ะพี่พรพรหม เมื่อคืนตีสาม วันนี้เราเริ่มตีหนึ่งทุกคนต้องสู้นะ เมื่อคืนดูจนจบพี่หญิงเก่งมาก แม้วันที่สี่มีไลฟ์สดให้ดูไหมเห็นว่า วันที่สี่เราจะปฐมนิเทศใหญ่เลย เป็นการประชุมทุกฝ่ายไม่ใช่แค่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะอาจารย์นักดนตรีทีมเวทีทีมฉากทีมจอ ทีมที่โค collab กับโตเกียวทั้งหมดเลยวันที่สี่ เป็นประชุมใหญ่ประจำปี เมื่อคืนดูไปหลับไปพี่กอบกุลสู้นอนตีสามทุกวันน่ารักมากเลยขอบคุณนะช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะเราก็เลยจะได้เข้าสถานบันเทิงขอบคุณทุกคนด้วยนะตื่นมาดูอยู่นะแต่หลับกลางอากาศตื่นมาดูย้อนหลังเอาพี่คิมน่ารักมากยูริใส่เสื้อสีขาวดูสะอาดผู้ดีเหมือนพ่อบิ๊กเลยอ่ะไปทัวร์ยุโรปทัวร์ยุโรปเนี่ยเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงพี่มนตาเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ เรากำลังคุยเรื่องโปรเจกต์ทัวร์ยุโรปเนี่ยมีมีค่อนข้างเข้ามาเยอะในปีหน้าอ่า โตเกียวทุกอย่างเป็นระบบมากขอบคุณค่ะน้องโยริที่ไหนน่ารักจังเลยพี่หญิง หลับสะดุ้งตื่นพี่วาน <laughs> พี่วานรอดูลูกชายวันนี้กับวันพรุ่งนี้รอดูนะ พี่กี้น่ารักมาก สวัสดีค่ะ พี่หนูเกาเหลา เมื่อวานเห็นพ่อวีบอกว่าเพลงรู้ชายใช่เพอมาก ทุกคนตอนนี้ยูริอะเตรียมตัวจะอัดทั้งหมดสามเพลงเนาะอัดไปแล้วหนึ่งเหลือสองเพลงหนึ่งเมื่อคืนแบบเพราะมาก แล้วเป็นเป็นเรื่องราวที่แบบเอาดีจัง ไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่แบบแค่บางกลุ่มเข้าถึงแต่เนี้ยเป็นเรื่องราวที่เหมาะกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย แล้วก็ น่าจะเข้ากับร่องเสียงยูริได้ดี ไปรับรางวัลวันพรุ่งนี้บอสไม่ได้ไปนะ เพราะว่าบอสมีนัดกับคุณครูที่ขอนแก่น ซึ่งเราจองตั๋วล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วก็อ่า แต่จะมีเด็กๆเราไปแทนค่ะ มีน้องยูริน้องซีแกมไปแทนนะคะ พี่วันรอดูเลยจัดไป ต้องรอดูพี่บูด พรุ่งนี้ขึ้นเวทีช่วงบ่ายค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งพี่กอบคุณว่าบ่ายกี่โมง สวัสดีค่ะ พี่อริยา พี่สมพรสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ปล่อยเพลงน้องสแตมเหรอคะ พี่มนตาไอ้กำหนดการของค่ายว่าว่ายังไงแม่แซมจำไม่ได้แต่เห็น teaser แล้ว เห็นบอสคุยโปรเจกต์ในรถตู้อยู่แต่แม่แซมลงไปก่อน ใช่แล้วค่ะพี่เหมียว <laughs> พี่เนโกะต้องดู ต้องดูแต่ว่าลูกชายเตรียมชุดไว้แล้วเดเตรียมชุดเกาหลีให้ลูกชายแล้วน่ารักมาก แม่คำเพิ่นนั่นแหละให้ไปเบิ้งไว้ก็เลย เพราะว่ามันมันคอนเสิร์ตเยอะ ถ้ามีเวลาไปก็ทำทำชุดไว้ให้ลูกชายเลยอย่างเงี้ยค่ะอ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่าเดี๋ยวเช็คกันอีกทีหนึ่งเด้อเพราะว่ามันลูกทุ่งสแควร์เขาก็มีไลฟ์อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าเราน่าจะได้ไลฟ์ของค่ายอยู่ <laughs> คลิปเมื่อคืนคลิปพ่อบีกับยูริเป็นยังไงบ้างทุกคน แม่แซมอยู่ด้วยในเหตุการณ์แม่แซมยังหัวเราะอ่ะแล้วคิดดูคนดูทางบ้านจะหัวเราะขนาดไหน สวัสดีค่ะ แก๊งแม่อสมพี่สุภัตตานะคะ สวัสดีค่ะ มาเมาส์มอยกันทุกคนในระหว่างนี้แม่แซมตื่นมาแล้วก็มาซักผ้าค่ะ ซักผ้าเคลียร์ผ้าให้เสร็จเหลือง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 บ่ ทบสองลูกอีสานเนาะเดี๋ยวลองนำเสนอดูร้านแตกแล้ว <laughs> คิดว่าลูกจริงๆเจ๊ไก่สวัสดีพี่ซันนี่นะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะเดี๋ยวรอกินพร้อมบอสนะคะกับทีมงานกำลังกลับมา เพิ่งออกไปพนักกำลังกลับมาแล้ว ยูริอยู่ อยู่กับทัวร์เพื่อนๆนะคะยูริกับทัวร์เพื่อนๆ แม่แซมอยู่รังสิตค่ะทุกคน ใช่ค่ะน้ำตาลดูแลบัญชีฟินคลับกับโตเกียวโตเกียวจะเป็นคือโกกิกับน้ำตาลเนี่ยตอนนี้ก็คือโกกิกำลังสอนงานให้น้องแล้วก็งานเนี่ยเริ่มเป็นระบบแล้วแล้วมันก็เริ่มเริ่มเริ่มออกมาได้ดีแล้วน้ำตาลเรียนรู้ได้ได้อย่างดี น้องหัวไวค่ะเก่งอ่า ไม่นานก็ก้าวขึ้นมาแบบ เก่งแล้วเต็มตัวแล้วน้ำตาล เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วค่ะรับฟัง เลิศอยู่ นั่งเลิศอยู่น้ำตาล <laughs> ขอบคุณค่ะนะสวัสดีพี่ปอไม่ได้เจอกันนานเลย สาวอีสานสายจวดนะสายแท้ใส่เซรั่มตัวเกี่ยวเนี่ยนะทุกคน คนอื่นเขาไลฟ์ TikTok เขาใช้ฟิลเตอร์เลยไม่ใช่ไม่ใช่ ซีแกมกับลีโอใช่น่ารักเนาะเป็นภาพที่น่ารักมากเลย พี่กี้เมื่อเมื่อคืนเป็นภาพที่น่ารักมากๆซีแกมกับลีโอตอน ตอนขึ้นมาคู่กันอ่ะน่ารักน่ารัก เข้ากันดีมาก ชื่นชมบักครับ ขอบคุณค่ะแม่โสมแต่ก่อนนะ แต่ก่อนหน้าไม่สวยขนาดนี้ตอนนี้ใส่ปิ๊งเลยขอบคุณค่ะพี่เกด พี่มาริกาสวัสดีค่ะไม่เป็นไรเลยแม่แซมก็นานๆมาทีพี่มาริกา เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกขอบคุณนะคะพี่จิรภา ขอบคุณค่ะพี่หญิง น้ำหนักลงอยู่นะทุกคน เออตอนไม่สบาย แล้วเอากางเกงมาเย็บเข้า <laughs> ไม่ แม่แซมแนะนำวิธีแต่งหน้าให้ติดทนานหน่อยค่ะจริงๆเราต้องต้องดูว่าผิวหน้าของตัวเองอ่ะเป็นลักษณะไหนเป็นคนผิวมันไหมหรือคนเป็นคนผิวแห้งไหมแล้วเราก็ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ให้เข้ากัน ทักหลังไมค์มาหาแม่แซมก็ได้ค่ะมาแจ้งว่าผิวหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวแม่แซมจะได้แนะนำให้ พักผ่อนน้อยหรือเปล่าใช่พี่เกดอาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยด้วยเพราะว่าตั้งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ต้นปีอ่ะ ตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมเพราะเตรียมเตรียมเปิดร้านฟินคลับเนาะก็ปฏิบัติภารกิจหลังจากโตเกียวเสร็จก็ปฏิบัติภารกิจฟินคลับต่อจนร้านเปิดก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆปรับปรุงต่างๆพัฒนาต่างๆนะคะเพราะเป็นทีมหลังบ้านด้วยอ่าเมื่อคืนลูกชายหล่อมากพี่ดรีเมื่อคืนนี้ลูกชาย <laughs> ทบสองลูกอีสานอีกหนึ่งเสียงค่ะเชื่อว่าเต็ม TikTok แน่อ่ะโอเคเดี๋ยวจะลองเสนออาจารย์นักดนตรีดูให้นะไม่รู้ว่าเขาแกะกันหรือยังดูคลิปบอลกับยูริตลกมากคลิปร้านแตกเลยพี่ซันนี่เอาเครื่องซักผ้าโอเคตกใจ <laughs> อยู่ดีเครื่องซักผ้าดับฉันประสบให้เครื่องซักผ้าอีกแล้วติโอเคน้องกลับมาแล้วทุกคน <laughs> ปลายฟ้าพอมาไม่แสดงว่าปลายฟ้าเข้ากับร่องเสียงยูริดีมากเนาะถ่ายทอดออกมาได้ดีบักคักเลยหน้างานคือสุดพี่อริยาคืนนี้ตีหนึ่งเด้อ